สวัสดีครับพี่น้อง เจอเจอกันอีกแล้วเนาะครับ กับช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง เจอเจอกันตั้งแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ ออกมาตามโตไม้เบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ มากับอาจารย์เพชรครับผมอาจารย์เพชรว่างครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับไอ้เพชร
วันนี้ว่างเลยมาเล่นน้ำมู
ว่างบ่มื้อนี้ อืม
เอานกมาฝึกน้ำ
เอาตัวแดงมาครับ
เอาเจ้าปีเตอร์ครับนกเขาแล้วครับรวมแล้วรวมแล้วรวมแล้ว
ปีเตอร์ครับเอ้า
เริ่มด้วย
เอ้า ยังสิโดดไว้แท้ นี่ครับพี่น้อง เหยียบแล้วไอ้เพชรปั๊บ
โอ้ย
โอ้พี่น้อง
เหยียบปลายมันครับ
เออถือปลายครับเสือเสือ
เหยียบปลาย
เสือใหญ่ <laughs> เอาลองเบิ่งดู
เหยียบปลายครับ
โอ้ยเสือใหญ่
โอ้ย
เอาครับพี่น้องเบิ่งล้อเบิ่งครับ นกหลายครับพี่น้องเนี่ยตัวนึงก็จับอยู่ไกลนะครับ ตามเบิ่งครับพี่น้องเป็นไงเข้าอีกวะมาเข้ามา โอ้
เขาไว้ยังไว้หมดเลย
เป็นไง เป็นไงตื่นบ่ไอ้เพชรสิตื่นบ่ไอ้เพชรว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา โอ้ยบ่ได้กำขาโดนแล้วดิ อืม
เอาเลย
เอาครับรอเบิ่งพี่น้องรอเบิ่งครับผม เอาครับผมพี่น้องเทียมเจ้าปีเตอร์อีกแล้วครับปีเตอร์ซับ ปีเตอร์ซับ ปีเตอร์ซับ
เดี๋ยวกระดูกเขามาหน่อย
ซับอีกแล้ว เป็นไง เอา นกปลานกเล็กนกเล็ก เอา พูดอะอ้ายแตกออกมาเห็นบ่พุ่น แม่นเบิดนกเขาใหญ่ไอ้เพชร เห็นบ่
แม่นแม่นน้อยอยู่สาม
อืมแม่นเบิดเลยสามตัวสี่ตัวกับนกเทียมอยู่นี่ อืมพี่น้อง โดดบ่โดดโอ้เหลือข้างเดียวเสียหน่อยไอ้เพชรอะ ไอ้เพชรมาอีกแล้ว มาอีกแล้วไอ้เพชร พูดอะเนี่ยเจิดออกมาแล้ว เบิ่งดู นกตัวนี้โต
เราเว่าเลยนะ
กาวา
งานก็ไปแม่
อืม โอ้นกแตกออกมาสนั่นเลย รอเบิ่งพี่น้อง รอโดนเติบแล้ว ใส่
อืม
นกเอี้ยงวะ
เล็กๆเล็กๆเล็ก
เบิ่งเบิ่งมีนกเทียมมันมันสิเฮ็ดจั่งใด
ทันอยู่ด้วยเหรอที่นี่
อืม
ถ้าที่นี่นกมันโลมมัน
อันนี้มีรวม เอาครับรอเบิ่งสิโดดบ่กอดกันแล้วนี่ครับเหลือข้างเดียวเสือ
ไปเข้าไปแล้วครับ
อืม โดด
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ
แต้มแรก อืมมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้หลายเลยไอ้ เอาปีเตอร์มึงเจอว่ามื้อน่ะนั่นนั่นนกปูน่ะ อืมอืม
ตัวนี้ตัวผู้ครับตัวนี้
นี่นี่นี่ตัวผู้
<laughs> จะเป็นตัวผู้ งั้น
อืม บ่ได้ยินเสียงเนาะมันค่าน้ำนี่แหละเขาเจ้าสูบน้ำ
เออ เสียงเสียงเสียงดีที่นกตัวนี้
เบิ่งเบิ่ง
ผมมันเหยียบไปเมื่อกี้นะครับเนี่ย
ตัวเหยียบเมื่อกี้นี่แหละครับพี่น้องเหยียบเรา เอามาปีเตอร์ เฮ็ดจังไดมึงอ่ะ
ไปอยู่ขามข้างมันก็ปวด
กระปูด โอ้กระปูด นี่ครับสามแล้วครับเจ้าปีเตอร์ครับผม ฟังท่านนั้นเพชรลำเพิ่นครับผมโอ้เพชรลำเพิ่นพี่น้องเอากระหังออกมาครับผมมือนี่ เพชรลำเพิ่นอยู่ทั้งบุญ แล้วก็ พงศิริอยู่ฟังพุ่นครับพุ่นครับผมบ่ได้เห็นพอนพงศิริดอก
อ๋อ
เอา ไม่เห็นเท่าไหร่นั่นสี่ครับสี่ลุ่มหนึ่ง เป็นไงครับผม <laughs> เอาบอกได้จีเผือ บอกได้จีเผือโดด โอ้บอกนั่นคือล้านแต่ว่าบอกอยู่กลางๆมูนไหม พูดละ อืม เอาล่อเบิ่งพี่น้อง ครับพี่น้อง ผมเห็นว่าบอกไอ้ ไอ้นั่นมันหยุดแล้วก็ได้ยินเสียงมันคู่ครับพี่น้อง เป็นไงพงศิริ โอ้จัดแล้วครับพี่น้อง พงศิริจัดแล้วครับ เพชร เพชร จัดแล้วครับพงศิริจัดแล้วพี่น้อง นั่นนะครับดินปั๊มปั๊มเลยครับผม จัดแล้วพงศิริผมจัดแล้วครับ จังโก้วะมึงอะ เอาครับเดี๋ยวขออนุญาตเอานกลงก่อนพี่น้อง ให้เพชรมาลงครับจัดแล้วครับพงศิริ วาวายุครับเมื่อกี้นี่คู่ครับผม คู่แล้วผมจังหวะที่นกตัวหนึ่งมันบินออกผมก็เลยมาเบิ้งครับผม โอ้ เรียบร้อย หอยตักตั้น <laughs> เรียบร้อยหอยตักตั้นพงศิริอ่ะ ฮะ แต่ว่าผมยางมามันคู่นะผมก็เลยยางมาเบิ้งกันนะ แต่ว่าตัวนึงมันดีดออกไอ้เพชร ตัวนึงดีด ตัวนึงดีดออกไปนั่นแหละโอ้แต่ว่ามันเห็นติดพะเนียดเลยดิ ระวังรถ เอาเดี๋ยวให้ไอ้เพชรเอาลงครับพี่น้อง เอาครับให้ไอ้เพชรเอาลงครับ ผมยางมามันคู่พอดีไหมไอ้เพชร โอ้ตัวใหญ่แต่ว่า เบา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  พงศิริจัดแล้วครับพี่น้อง ห่างหายไปโดนครับผม กะไล่เบิ้งเรื่อยๆครับเจ้าพงศิริผมแต่ว่าถามมาหมันน่ะเป็นมันเป็นนกหมันครับผม หมันครับนกตัวนี้ แต่ว่าก็ไล่เบิ้งเรื่อยๆ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป เรียบร้อย เจอกับอีกินหน่อย ฮะ เหนื่อย
โอ้สองกุ๊ก
สองกุกวะ
แมน
บุ้ยวะ
น่าจะแมนมั้งเนาะมึงหัวน่ะ
ไป ป๊อด
ปากใหญ่เถอะวะ
ปากใหญ่เลย
ปากใหญ่ปากใหญ่ครับนกตัวนี้
เอาปลดครับที่เนี่ย บักปีเตอร์กับหนึ่งลุ่มซีเมื่อกี้นี่คือคู่ละไว้เพชรตัวใหญ่บ่
ใหญ่ตัวใหญ่
หมานแล้วพงศิริ อ่ะ
สั่ง
ให้เพชรแกะออก เดี๋ยวคอยเบิ้งพี่น้อง ผมยางมามันคู่แหมมันคู่เราที่นี่ตัวหนึ่งดีดออกไหม
อืม
ไปดู พิจารณาเลยโอ้นก แซม หน้าหนาว
ทายขนนก กำลังอันนี้
เอา ให้มันจิกเจ้าบาทด้วยมันคึกเจ้าบาทด้วยเพชร
เอาเด้อ
เอา
เอาเด้อ
จิกเจ้าบาทด้วย
เอาเด้อ
ให้มันคึกเจ้าบาทด้วยมัน บ่ได้นั่นโดน
เอาลูก
เอาเอาพงศิริ
เอาลูกเอา
เอา เอา เอาบ่ไปหยัง
อ้าย
มันสิเอาอยู่นะ
น่าจะเป็นสองกุกครับมึงหัว
อืมเบิ้งพี่น้อง
หัวสวยๆ
หัวสวยๆตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ไปกินดินมาโอ้ตัวใหญ่หน่อยพี่น้อง
แม่นครับ โอ้คือตะเกียบห่างแต่
ใส่
ต้องตะเกียบห่างไงครับมึง
ใส่
น่าจะเป็นตัวผู้ต้องตะเกียบห่างตุ้นตัวนี้
ใส่
แม่นบ่ ห่างเนาะตัวห่างตัวแข็ง เห็นบ่
ตะเกียบนกตัวนี้อยู่ใส่
นี่ นี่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 
ใส่
เห็นบ่
เออตะเกียบคือห่างเลยครับ
ตะเกียบห่าง
ว่ามันนกตัวเมียสิ
บ่บ่
หรือจังใด
ตัวผู้ครับ
ไปไอ้เพชรเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปยับไปอีกพูดละเสาพูดละ รอเบิ่งอืมเดี๋ยวค่อยไปหมานแล้วครับแต้มแรกครับโอ้ยจากห่างหายบ่ได้กำขาโดน พงศิริจ้าแล้วพงศิริ เอาที่เนี่ยเดี๋ยวพาจวด
โอ้แข้งคือแตกดีแต่ครับ
เป็นไง ฮะ ป๊อดแข่งไหมไอ้มาแข่งไงแท้
แตกนี่ เกือบสุดครับ ข้างนี้
ทางหนึ่งสุด กัดบ่
เด้อขันอยู่คอหนึ่ง
ไปไป
โอ้แข้งใหญ่ดีครับ
เดี๋ยวผมเอานกไปขึ้นก่อนไอ้เพชรไปจับเบิ้งของปีเตอร์ไป ถุงอยู่ในถุงยางอ่ะเด้อ ครับ เดี๋ยวผมเอานกไปขึ้นไปก่อน เออ ครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไปทั้งนาครับพี่น้องนกหลายครับคุณ เป็นไงพงศิริเอาจัดแล้วลูกไป เอาสู่ต่อ นักสู้ ให้บอกอยากเป็นนักสู้ เอาพี่น้องเดี๋ยวขอขออนุญาตเอานกไปขึ้นก่อนเนาะครับเนาะ ก็นี่แหละครับตามหมายเก่าแต่ว่าขันมันมาแต่เสามันอาจจะได้เปรียบครับผมพี่น้อง รอติดตามยาวๆครับพี่น้องมือนี้ เอาพี่น้องครับ ผมเอาเจ้า พงศิริใส่นั่นครับพี่น้อง มีนกปลาเหียกเนี่ยครับ โอ้นกปลาตัวนี้คือเหียกสวยเหียกมันแต่ว่า นี่ครับลองเบิ่งครับพี่น้องพงศิริอยู่เสานี่ครับ สิมีนกรวมบ่พี่น้องนี่ครับ มุมเสาเนี่ย สายบนเป็นสายไอ้ เป็นสายกาวครับผมเป็นสายเหล็กครับผมพี่น้องที่ผมคล้องครับผม นี่นะครับเนาะเจ้าพงศิรินกปลาอยู่ในนี่ครับ เบิ้งครับสีรวมบ่ พี่น้องเพราะว่าอยู่ไกลครับผมรถผมจอดอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวผมจะไปเบิ้งปีเตอร์ไอเพชรครับนกนกหลายครับช่วงเช้าของแต่ นกเริ่มออกมาตากแดดนะครับ เดี๋ยวตามเบิ้งครับพี่น้องสิออกบ่ครับ พงศิริ เตียกค่ำมึงเจ อ้าพี่น้องนกรวมของปีเตอร์สี่โตครับผม เฮงใด สี่ห้าโตครับพี่น้อง ว่าในโดดอยู่ แต่ว่าโดดที่เราเทียนึงพี่น้องเขาเนี่ยตีพลาดครับผม คือนกมันเหยียบเหยียบแล้วมันยั่งนะครับ อืม ป๊อดนกหลายครับ เออ เอาโดด คุณครับเจ้าของก็ยืนเล่งอยู่ใกล้ๆนี่ครับยืนเลาะ เบิ่งดูโดดบ่ คุณครับเพชรลำเพิ่นผมอยู่ไกลพี่น้อง ว่าได้เบิ่งฮอดนกดอกผมเพชรลำเพิ่นอยู่ไกล พงศิดีมีนกรวมแล้วครับพี่น้อง มีนกรวมแล้ว พูดอ่ะ พูดอ่ะครับอยู่สายบนครับพี่น้อง สายบนสิลงบ่ ลองเบิ่งครับ เอาพี่น้องขึ้นหัวเสาแล้วครับ หืม ปีเตอร์คู่ ปีเตอร์คู่ หืม ปีเตอร์คู่ โอ้ โดด โอ้รอเบิ่งครับพี่น้อง โดนครับหึ เดียงแล้วเดียงแล้วไอ้เพชร มาไก่ไรนกบินออก โดด นะครับ เครื่องหัวเสา ไอ้เพชร
พูดคำ
เป็นตะโดดบ่
อ่า
ตัวหนึ่งเหียกม้วนม้วน ตัวหนึ่งเหียกม้วนม้วนพูดล่ะ
นั่นน่ะเห็นบ่
พูดล่ะบินแตวว่าพูดล่ะ
อันน่ะไปเอาแมวมาสิไว้
ฮะ
ตัวนั้นน่ะ
เอามาใส่
นี่มันนี่แหละขึ้นเสาทางเสานี่
ใกล้กันโพด
เออบ่ยบ่ไกลดอกบ่ไกลดอก
หืม
นี่มันขึ้นเสานั่นน่ะไอ้บ่มันลงมาสองตัว
อยู่ใกล้กันโพดนก
เอามาอีกแล้ว
เอาเป็นไงเพชร
โอ้โหจากหัวเสาน่ะ ดูทางมาฟังสิ
โดดดูลูกโดดดู โดดให้ไอ้เพชรดีใจดู โอ้ยกอดตะโดน
ค้อนหันไปทางไหนค้อน
ความมันทั้งที นกหลายนั่นน่ะไปแล้วคุณน่ะ
เอาหนาเอาวัว
คุณน่ะเห็นไปรวด ก็ยังว่าได้ยินคู่มันติดตะโดนไปบุเนี่ยย่านแต่ซุ่มนกซุ่มนี่เห็นนั่นแหละ
ผมคู่ใช่ไหมเรื่อง
อืม หลายเด้ไอ้นกหลายหลายเด้
มันห่าวตัวเดียว
นั่นนั่นนั่นไปแล้ว ผมมานี่วะ
นกมันห่าวมีห่าวตัวเดียวตัวมันเหยียบมันเหมือนที่มันก็ว่าไปนอนเฝ้าคือ
อยู่นี่นะ
เออ
ซุ่มนี่ก็มานอนเฝ้าเนาะ
พวกนี้มันก็นอนมานอนเฝ้าคือมันเป็นนกน้อย
อืม
เห็นปะ ฮะ
อยู่เทิงก็ได้อ้ายอยู่เทิงก็ได้เห็นบ่ อยู่สายบนนะพี่น้อง สายบนปู๊น
สีอะไร เนี่ยโอ้ยว่าบอกว่ามันใส่นี่เขาอีกว่ะ
ตี
นั่นแหละ
ป๊าดหลายแต่ว่า เอาพี่น้องเดี๋ยวไอ้เพชรบอกว่าไม่ใหญ่บอกเพชรลำเพื่อนมานี่ท่านว่า เหยียบปุ๊บ โอ้ตัวนี้แม่
นี่ตัวนี้ตัวมันคู่มือ
นี่ตัวคู่มูพี่น้อง เห็นบ่เนาะครับอืม
นี่ตัวมันคู่มือ
อืม
เอาหน่อยมันจะนกหน่อย
อืมโอ้ ไปหาบอกเพชรลำเพื่อนไปไป
ไปแล้ว
ไปพูดล่ะไปพูดล่ะ เอาเอาอ้อมไปเด้อเสร็จอีดีเด้อน่ะ เพชรลำเพื่อนบ่
คู่ไปทางคุณหนาไหม
ไป <laughs> หาเพชรลำเพื่อนอีหลีวะ เอาล้อเบิ่งพี่น้อง เอาครับพี่น้องย้ายมาอีกหมายหนึ่งครับผม หมายนั่น นกล้านครับ แต่ขัน บ่ยอมเหยียบครับพี่น้อง หมายนี้มื้อนั้นกับจานอันมาครับ ที่ครึมฟ้าครึมฝนพี่น้อง วันนกอ้างว่าซั่นว่าจานอันว่ามีนกอ้างว่าซั่นว่า นี่โซนในสวนเขาเนี่ยครับผม ผมพงศิริขึ้นนี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ เสานี่สายหน่อยๆนะครับ จานเพชรเอาปีเตอร์ขึ้นนั่น นะครับเนาะ เดี๋ยวเช็คเบิ้งครับพี่น้อง เช็คเบิ้งว่านี่เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอา เพชรลำเพื่อนไปขึ้นข้างหลังนะพี่น้อง ลองเบิ้งครับมันจะออกมา ครับเจ้าปีเตอร์อยู่นี่พี่น้อง พงศิริอยู่นี่ครับ เพชรลำเพื่อนอยู่ข้างหลังพี่น้อง นกปลามาก่อนนี่ครับเมื่อกี้นี่ อ่างต้นหนึ่งค่ำครับออกมาแล้วแต่ว่าบินหลบเข้าไปข้างในพี่น้อง สามมุมเลยลองเบิ่งพี่น้องสิออกบ่ครับ ตามต้นไม้ นี่หนึ่งก็จอบอยู่ รอเบิ่งครับพี่น้อง นี่นกอยู่ในโซนสวนเพิ่นนี่ครับ ในโซนสวนเพิ่นนี่ล่ะ สิหมานบ่ตัวนี้ รอครับ ยอมออกเลยครับพี่น้อง ฮะ เอาลงบ่ ปะ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปเอานกลงครับบ่ออกครับพี่น้อง นกป่าบ่บ่ออกมารวมเลยครับ เดี๋ยวใหญ่ไม้ไหมครับผมเอาเจ้าเพชรลำเพิ่นลงก่อนครับพี่น้อง กดโต้โต้กดโต้โต้อยู่ บ่ออกเลยนกออกมาคู่แล้วก็ ลบเขาในสวนคือเก่า ลมคือแห้งเลยครับพี่น้อง เอาครับผมขออนุญาตเอานกลงครับใหญ่ครับผมใหญ่ ในเพชรน้อง
โอ้ย บ่คือบ่คือ
ฮะ
<laughs> บ่คือแล้ว
บ่คือ
อืม
แตกออกมาข้าวเดียวครับพี่น้อง
นก หลายอยู่ แต่ว่าแฮ่งบ่เข้าร่วม
อืม
ยินเสียงนกต่อแล้ว บินหนีเบิด
บินมาเบิ่งแล้วก็ไป โอ้
นกบ่หาวบ่นี่
เอาครับง่ายครับพี่น้อง
แม่นครับแม่น
เดี๋ยวไปเอานกลงก่อน
มีกัด
โอ้ยนก
ทางใหม่
แตกบึมบึมออกมาบัดเอานกต่อขึ้นกันบ่รวม ครับขออนุญาตเอานกลงพี่น้อง เอาครับผมพี่น้องเที่ยงแล้วล่ะครับ หิวข้าวก็หิวแล้วล่ะบ่ายว่าสิได้กลับพี่น้อง เดี๋ยวเช็คเบิ้งหมายนี่ครับผม เอาปีเตอร์ขึ้นนี่ครับมุมนี่ครับพี่น้อง ฟังข้างนี้
คือว่านกป่า
เพชรลำเพลิน
เห็นบินอยู่เด้อท่าน
บินบินอยู่ที่ไอ้เมื่อกี้นี่ เออมันที่เขาวะ
ที่เขาเฮา
ลองเบิ้ง เอาลองเบิ้งสักพักหน่อยเพชรเนาะ
แม่นไม่สุดท้ายแล้วพอละ
โอเคครับผมเดี๋ยวตามเบิ้งสักพักนึงครับพี่น้อง บ่ย่อมรวมเลยครับพี่น้อง ไปออกแล้ว เขามาเบิ้งซื้อน้อยเพชรเนาะ
บ่คือบ่คือ
บ่คือครับมือ
อากาศบ่คือ นกป่าบ่หาว
แต้มเดียวครับพี่น้องมือเนี่ยใกล้เพชรอ่ะ
โอ้ยเบิดมื้อ
ครับ
<laughs> ได้อยู่แต้มเดียว
บายแล้วครับ บ้าน แต้มเดียวครับผม เฉลยเจ้าพงศิริ เถียงกันซื่อๆบ่บ่ยอมเขาเลย เอาครับพี่น้อง
นกหลายอยู่
ลูกหลายอยู่หน่อยเนาะ
บ่ยอมเข้า
อืม จานอันก็บ่ได้มานำดอกพี่น้องจานอันค่าเฮ็ดงานครับ เพิ่นเข้ากะ
ยากงานอยู่
อืม เหนียวครับพี่น้องมาไล่ เบิ่งนกซื่อเอานกใหม่มาฝึกนำครับ คุณ
นกบ่เคยออกเที่ย
คุณ คุณ
เสียงปลา
เอาครับคอยเจอเจอกันไหมครับผม คลิปนี้ผมก็ไอ้เพชรขอกล่าวคำว่า สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บฝากติดตามนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผมพี่น้อง
เอ้ยกลับแล้วกลับแล้ว
คอยเจอเจอกันไหมครับผมแต้มเดียวแต้มเดียว
แห้วแห้ว